ฝันว่าเห็นนางเงือก ทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคจะต้องออกไปแสวงหาจากคนที่ไม่รู้จักและมาจากทิศตะวันออก ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นนางเงือก มีคำทำนายฝันว่า การเสี่ยงโชคจะต้องออกไปแสวงหาโชคจากคนที่ไม่รู้จัก และมาจากทิศตะวันออก จะมีเรื่องทำให้เราทุกข์ใจ และไม่สมหวัง แต่ก็ยังได้รับข่าวดีจากลูกหนี้ที่จะเอาเงินมาคืนแบบไม่คาดคิดมาก่อน ดูดวงด้านความรัก ทำนายว่าคนโสด มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่กับสัมพันธ์รักครั้งใหม่ กับคนที่ต้องตาต้องใจ ได้สัมพันธภาพกับมิตรต่างเพศใหม่ๆ คนมีคู่ คนรักจะนำโชคมาให้ คุณอาจจะได้เป็นของฝากหรือของขวัญ ทำให้คุณมีชีวิตชีวาสดใสซาบซ่าขึ้น ดูดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้การทำงานเป็นหมู่คณะ การทำงานกันเป็นทีม ต้องสร้างมิตรภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน และจะประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้ ให้ระวังการถูกปั่นหัว หลอกให้เชื่ออาจทำให้เกิดความผิดพลาด แต่งานจะประสบความสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี เลขนำโชค 9 2 4 2 5 3 3 2 3 4 4 0 5 เพื่อนๆเคยฝันเห็นนางเงือกหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นนางเงือกแบบไหนลักษณะอย่างไร มาเล่าให้เราฟังบ้างนะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ